คนรู้ตัวจะไม่มีวัน ลืมตน คนรักดีจะไม่มีวันตกต่ำ คนรู้คุณนับวันก็ยิ่งเจริญนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ เที่ยวทั่วไทยกับมหาวิไลคนเดิมนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาไหว้หลวงพ่อ สุโขทัย พระประธานภายในพระอุโบสถวัดปริวาสราชสงคราม วัดนี้ตั้งอยู่ที่ถนน พระรามสาม ซอยสามสิบ แขวงบางโพงพาง เขตยานนาวา กรุงเทพมหานคร เป็นวัดราชสังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย วัดปริวาสสร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย ปัจจุบันมีพระราชพัฒนากรสมชาย ฉันทสโร เป็นเจ้าอาวาส สิ่งที่โดดเด่นภายในวัดคือพระอุโบสถที่ใช้งบประมาณในการก่อสร้าง ถึง สามร้อย ล้านบาท ด้านนี้จะเป็นด้านข้างของ พระอุโบสถ ส่วนพระประธานภายในพระอุโบสถเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย นั่งขัดสมาธิราบ เนื้อสำริดปิดทอง พุทธศิลป์สมัยสุโขทัย มีขนาดหน้าตักกว้าง หกสิบสาม นิ้ว สูง เจ็ดสิบหก นิ้ว มีพระนามว่าพระพุทธสุโขทัย เดี๋ยวพาเพื่อนๆ เข้าไปไหว้พระประธานภายในพระอุโบสถ วัด ปริวาส ราชสงคราม พระอุโบสถหลังนี้ใช้งบประมาณในการก่อสร้างถึง สามร้อย ล้านบาทนะครับ เดี๋ยวถ่ายให้เพื่อนๆดูด้านข้างของพระอุโบสถ สวยงามมากนะครับเพื่อนๆ นี่นะทางเข้าพระอุโบสถ วัดปริวาส ราชสงคราม วัดนี้เป็นวัดราชสังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย ปัจจุบันมีพระราชพัฒนากร เป็นเจ้าอาวาส เนี่ยนะฮะ หลวงพ่อสุโขทัย พระประธานภายในพระอุโบสถ เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยนั่งขัดสมาธิราบเนื้อสำริด ปิดทอง พุทธศิลป์สมัยสุโขทัย มีขนาดหน้าตักกว้าง หกสิบสาม นิ้วสูง เจ็ดสิบหก นิ้ว สวยงามมากนะครับเพื่อนๆ หลวงพ่อสุโขทัย เดี๋ยวพาเพื่อนๆเข้าไปดูใกล้ๆนิดนึง นี่นะ
I know I would be nothing without you. So lean on me whenever you have to, my dearest friend. I love you more.